ไกลเติบแล้วมันแม่นบ่ มันสิข้ามหม่องใดน้อ
ไล่ขึ้นมาโดนเติบแล้วมันแมนบ่ มันสิไปข้ามไสนอ นำหาห้อยเสืออยู่นี่แหละพี่น้องเบิดมือ คันมันย่างจานปานนี้สิว่างเหี่ยว
ไล่ขึ้นมาโดน
ถือมันบ่
มันแม่นบ่ มันสิไปข้ามไสนอ
นำพะลานหินก็บ่เห็นฮอยขี้ตมนี่ล่ะ คันสิมาขวมห้วยแถวนี้มันก็ต้องมีขี้ตมมา
นำพะลานหินก็บ่มีห้อยขี้ตมเด้ล่ะ คันสิมาขวมห้วยแถวนี้ มันต้องมีขี้ตมติดขึ้นมานำแหม แสดงว่ามันบ่ย่างขึ้นพะลานหินนี่
นอ นำพะลานหินก็บ่มีห้อยขี้ตมเด้ล่ะ คันสิมาขวมห้วยแถวนี้ มันต้องมีขี้ตมติดขึ้นมานำแหม
พ่อใหญ่ฮีโน่เป็นจั่งใดน้อ คือมิดซีรีแท้วะ โอ้ย นั่งเซาเมื่อยท่าเขาบักเซียงดูอยู่นี่ก่อนละวะ
ทางพ่อใหญ่ฮีโน่เป็นจังไดหนอ คือมิดซีรีแถววะ โอ้ย นั่งถ่าซุ่มบักเสี่ยงรู้อยู่นี่ก็ดอกเว้ย ดนตรีก็เสื่องออกมาบัด ตึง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 แต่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 เสียงลูกกับกึมกับเอาออกมาตามฉากออกมานะโอ้ยช้าก็นั่งถ่ายนะ นั่งถ่ายอยู่ บ้าสินั่งถ่าสองคนนั่นก็นะ ดนตรีมือกลองก็ตีส่งกันเลยตึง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 แต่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 เลยบัดนี้สองคนนั้นก็ฟ้อนเสื่องออกมา ลำเสื่องออกมาแล้วบัดนี้
ลำติ
เธอจะไปนะหวานหวานออกมาแล้วบัด
ทางพ่อใหญ่ฮีโน่เป็นจั่งใดน้อคือมิดซีรี
คือจิมวนนะเป็นหมอลำเนาะสมิงไพรเป็นหมอลำ
อืม อืม
โอ้ย
เป็นเรื่องเป็นเล่าวแบบโอ้ม่วนเลย
ซุ่มบักเสี่ยงดูอยู่นี่ก่อนดอกเว้ย
ลำเรื่องสมิงไพร
เออ นี่ก็บ่ายค่อยแล้วบ่ทันได้อิหยังอยู่มื้อนี้ มื้ออื่น8 ค่ำอาจสิฮอดห้วยทรายภายใน9 ค่ำต้องเห็นฮอยมันให้ได้เสียงเลื่อยน้ำมา
อันนี้เพิ่นว่าให้เอาออก
เออนี่ก็บ่ายค่อยแล้วบ่ทันได้อีหยังอยู่
โอ้ยนี่ก็บ่ายค่อยแล้วบ่ทันได้อีหยังอยู่มื้อนี้
โอ้ย นี่ก็บ่ายค่อยแล้วยังบ่ทันได้อีหยังอยู่มื้อนี้ มันสิฮอดวันศีลก่อนเด้นี่ เฮ็ดแนวใดวะ
มื้อนี้ก็8ค่ำ
ศีลน้อย ดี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 
เรื่องราวสิเป็นจังใดพี่น้องติดตามรับชมฉากต่อไปกันได้แล้วครับ
โอ้ย นี่ก็บ่ายค่อยแล้วยังบ่ทัน
บ่าวเสียงดือบ่าวเสียงดูบ่าวกึมมาจากตานเบิ่งก่อนนะ
บ่แม่นเขาเสียงดูบ่วะ
เสียงลุยน้ำตาดๆมาแล้วมันเขาบอกเสียงดูบ่วะ
เสียงลุยน้ำถาดๆมาแล้ว บ่แม่นเขาบอกเสียงดูบ่วะ ฟังเบิ่งซะก่อน ฟังเบิ่งก่อน
เบิ่งซะก่อน
ว่ามันมาสองคนแม่นบ่หรือมาผู้เดียว
เบิ่งซะก่อน
เดปืนจ้องไว้ซะก่อน เพื่อความปลอดภัยฉุกเฉินมาจะได้เหนี่ยวไกลได้ บ่แม่นเขาบอกเสียงดูบ่วะ
โอ้โอ้อยู่พี่เด้ออยู่พี่เด้อมาพระด้านหินพี่
เออเว้า
เออเว้าอยู่พี่เด้ออยู่พี่เด้อมาพลานหินพี่
โอ้ย โอ้ย
ว้าย ว้าย
เอาไปยังก็เนี่ย
โอ้ยซื้อ
ว้ายโอ้ยนะ เอาหัวเขามาเปิดลูกเกิม ดูบอกว่า เออเอออยู่พี่เด้ออยู่พี่เด้อมาพลานหินพี่
บ่ได้ขึ้นภูขึ้นผาโดนๆก็เมื่อยอยู่ตัวล่ะ แต่จังได๋น้อคนนั้นน้อย่างไปฮอดไสน้อ
โอ้ยบ่ได้ขึ้นภูก็ขึ้นผาโดนๆก็เมื่อยตัวล่ะ
ว้าย บ่ได้ขึ้นภูขึ้นผาโดนๆกับเมื่อยอยู่ตัวล่ะ ไปทางไหนเนาะเพิ่นน่ะเนาะคือนั่นมาฮอดแท้วะ ย่างเลาะทางไหนเนาะ
ฉากต่อไปพบกับพ่อใหญ่ฮิโนได้แล้วครับ
แต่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 
ล่ำเสื่อออกมาคือกัน แฟนจ๋าใบหน้าสลอน แฟนเพลงก็เต็มอยู่หน้าฮ้านแฟนสมิงไพรเต็ม
นี่
เต็มคณะเด้
มีอยู่เด้เป็นตะม่วนอยู่เด้
ล่ำแบบเรือล่ำเรื่องสมิงไพรเป็นแต่ม่วนบ่พี่น้องล่ำเรื่องสมิงไพร
เป็นตะม่วน
เตยออกมาแต่ละเทื่อเนี่ยโอ้ยคนลูกขี้เมาหน้าฮ้านลูกฟอดน้ำกันซะก่อน
เป็นตะม่วนอยู่
พอเขาเรื่องกันมานั่งรุ่นกันดีเด้บัด ก็ช่วงล่ำผ่อนคลายอีกกันบ่ล่ะ
ว่า ผาดง
โอ้ม่วนได้เรื่อง
เมื่อยอยู่ตัวละไปทางไหนเนาะเพิ่นน่ะเนาะคือนั่นมาฮอดวะ
สมิงไพรเดอะซีรีส์ครับ
เอ้าก็ได้ย่างออกมาพี่
เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ
เป็นจังไดล่ะ
เอ้าก็ได้ย่างออกมาพี่เป็นจังไดล่ะ
เอา คือได้ย่างอ้อมมาทางพี่เป็นจังไดล่ะ พออายุบ่
เสียงคนย่างเข้ามาใกล้ในหัวใจมันตุ่มต่อม
เป็นจังไดล่ะ
ตึกตึก
บ่มีห้อยขามกับเบิ่งตัว
ตึกตึกเลือดเสียงดนตรีประกอบ
ที่ตมรอฟังห้วยก็หลายอยู่แต่ว่าบ่มีแหมโอ้ยเจ้าบ่ต้องย่างไปไกลปานนั้นดอก
<laughs> แบบว่าอัน สมิงเขามาเลาะอันนั้นนะ แปลงเป็นคนมาเลาะใต้ห่างกันนะ
อืม
<laughs> โอ้จึงวันไปเห็นเป็นล่ำเรื่อง
แต่ว่าบ่มีแหมโอ้ยเจ้าบ่ต้องย่างไปไกลปานนั้นดอกมันสิว่าไปฮอดพุ่นอยู่บ่สายห้วยอยู่ตั้งแต่พี่แหม
มีหมองโคกไม่ขึ้นมีหมองห่างเรื่องดีไปเด้
โอ้ยเจ้าบ่ต้องย่างไปไกลปานนั้นดอกมันสิว่าไปฮอดพุ่นอยู่บ่
ขึ้นไปนั่งที่เทิงนั่น
สายห้วยอยู่ตั้งแต่พี่แหม
ล่ำเรื่องก็คัก
โอ้ยมันสิย่างไปฮอดพุ่นอยู่บ่สายหัวอยู่ข้างใต้พี่แหม
โอ้ยมันสิย่างไปฮอดพุ่นอยู่บ่ สายห้วยก็อยู่ทางใต้พี่แหม อย่าว่าเถอะเว้ยมันอ้อมไปพุ่น
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันคือเสียสมิง
แหม
โอ้ยมันสิย่างไปฮอดพุ่นอยู่บ่สายห้วยก็อยู่ทางใต้พี่แหม
ข่อยว่ามันต้องข้ามทั้งพี่ล่ะมันจังได๋ล่ะเฮา
อืม
ข่อยว่ามันต้องข้ามทั้งพี่ล่ะ เอาจังไดล่ะเฮาบาดนี้
ความมั่นใจ แต่เมื่อไปเบิ่งแล้วบ่มี
มันก็บ่ได้หาเฮ็ดง่ายปานนั้นนะ
บ่ได้ง่ายได้
อืม มันต้องหายากลำบากแหน่จักหน่อย
ก็สั่นก็ตัน
ข่อยว่ามันต้องข้ามทั้งพี่ล่ะ เอาจังไดล่ะเฮาบาดนี้
จากนี้ไปหาคำกับยางเลาะเบิ่งแถวนี้สักวันแล้วยางเบิ่งน้ำขี้ดินขี้ดอนน้ำบาขี้ดินไส้บ่นั่นอยู่รอน้ำบ่เห็นก็ลองหาทั้งโคกเบิ่งก่อน นี่ก็บายค่อยได้เด้จังไดก็จะได้หาหม่องอยู่หม่องเซาหาแนวอยากแนวกินเตรียมตัวขึ้นห้างตัว ไปย่างขึ้นลงไปหาเขาบอกเสียงดูไปเบิ่งดีๆอีกจักรอบไปเออดีคือกันไปสั่นเฮาไป
เออดีคือกันไปซั่นเฮาปะ
เออดีคือกัน ปะสันเฮาปะ
ไปอีกแล้ว
ก็ลงไปหาเขาบอกเชียงดูไปเบิ่งดีๆอีกจักรอบปะ
เออดีคือกัน ปะสันเฮาปะ
ก็ได้ยินเสียงพาน้ำมาอยู่มันพากันแว่ไปไสล่ะ อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะผมคิดว่า
ก็ได้ยินเสียงพาหนามมาอยู่กันไปพากันไปไสล่ะ
คือได้ยินเสียงพาน้ำมาอยู่ว่างั้น มันพากันไปไสวะ
อยู่ใกล้ๆนี่แหละข้อยคิดว่า
สิอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะข่อยคิดว่า เสียงบุกน้ำอัวอัวอยู่ รัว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  ไปฮอดเพิ่นบ่แม่นครับ สร้าง สร้าง
คือได้ยินเสียงพาน้ำมาอยู่ว่างั้น มันพากันไปไสวะ สิอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะข้อยคิดว่า
อันนี้นางกระจออย่างนี้สองคน บักกึมเสียงดูเฮ็ดหยังบ่เนี่ยอย่าปากห้วยอย่าปากฮะหยังก็อย่าปากห้วย
สิ่งดูเนี่ยปากไม่ปากเสีย เอาไปยาสาก่อน
อย่าปากห้วยมันซุบิลี่หยังอยู่ต้นไม้หันมานี่ฮะมันเป็นหยัง ฮะหยังก็
นั่น
แม่มึงสร้างสร้างกูยังไงแม่แม่แม่โอ้ยห้องตาย
มาแม่มาแม่มาแม่แล้ว
ไหวมาแม่มาแม่มาแม่ จังแล่น
สั่งอะไร ยาต้องใส่หวยไปปั๊มสั่งนะสองตัวนะ ก็เลยหลี หลีก็น่าจะพ้นแล้วสองเท่านี้มาเอิ่นใส่มาเนี่ย
แม่มึงสร้างสร้างกูยัง
ไหวมาแม่มาแม่มาแม่
โอ้ยห้องตายยังมานี่มาแม่บักกึม
ว่าน้องบัวกูสิไปอยู่แล้วนะมาลูกพี่
เอาไปยังฮีโร่มาเอาฮีโร่ฮีโร่ทาไปแน่
ไปยี่หนกปะเอา
พอยังฮีโน่ปะเอา พอยังฮีโน่พอยังฮีโน่ขาข่อยแน่ไหวโอ้ยเนาะ แล่นบุกน้ำเลยบัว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  กำลังสิขวบไปหาเขาสั่งไหลก่อนครับพี่จังใด ใครเนี่ยแต่ได้บุกน้ำมันบอกของเพราะเฮาดอกบุกน้ำนี่
นะมาลูกพี่
ฮีโน่ปะเอา ฮีโน่ ฮีโน่
แล่นเข้าป่าสูแล่นเข้าป่าไปแล่นไปกึมกึมกึมทากูได้กึมหามันก็แล่นเร็วหรอวะเข้าป่าดูดูจังสิลืมแล่นเข้าป่าแล่นเข้าป่า แม่มึงตายกูตายตายกูตายมึงจะมานำกูไปละบักแซงดูหนีหนีหนีไปทางคุณบักกึมหนีหนีหนี
แม่ทั้งแรงทั้งเบาเด้อ
แม่มึงเนี่ยตายกูตายตายกูตายไหวบักเสียงหลุมจะมาทางนี้แม่เว้ย ไปไปบักกึมบักห้านี่ไปทางพุ่นหนีหนีหนีสู ทั้งแลนมุก ทั้งแลนทั้งสิ เป็นจุดสนใจ
ต้องแลนซิกแซกได้แลนนี้
แลนซิกแซกนำกกใหม่เป็นแล้วบังสร้างเด้
อืม
เห็นงากกใดพอขึ้นกับเฝ้าเด้ลวก
แล่นไปทางคุณสู
เอาไปเอามาสร้างไล่จนได้ครับ
บักเสียงหลวงอย่ามาทางนี้แม่เว้ย ไปไปบักเอื้อมบักหานี่ไปบัก
ไปไหน
นี่นี่นี่
มาแม่เสียงถูมาแม่มาแม่
แม่งสร้างไว้กูบัดนี้ตายกูตายตายกูตายเอาไปแล้วไม่ให้โน่
แม่นี่สร้างอะไรกูตายกูตายตายกูตาย
แม่งนี่สร้างไรกูบัดนี้ตายกูตายตายกูตายถ้าเนี่ยพอยังฮีโน่ เฮ้ย
โอ้สากชุลมุน
มันต้องส่งละมุนเนี่ย
นี่นี่นี่กู แม่งนี่สร้างไรกูบัดนี้ตายกูตายตายกูตายถ้าเนี่ยพอยังฮีโน่
หนีหนีไปบ่อื่นไปบ่อื่นอ้าว
ถ้าเนี่ยพอยังฮีโน่ ตายตายกูตายถ้าเนี่ยพอยังฮีโน่
หนีหนีหนีไปบ่อื่นไปบ่อื่น มาหาข่อยหนีหนีหนีแล่นเข้าป่าแล่นเข้า
มันจะให้โทษทางไปแน่
พอยังฮีโน่ท่าคนแน่
เลียน เสียงมาแล่นอย่างงามนี้ <laughs> ยามคนเมื่อยๆว้าย
อันนี้เสียงดู
บ่อยจังคักบัดทีนี้
จังวะ <laughs> สั่ง
เป็นสากที่เมื่อย
เมื่อย
เป็นสากที่แล่นเมื่อยที่สุด
เออ
อ่ะเหลืออีกบ่กี่ความพี่น้อง อดสาฟังเอาจักหน่อย
เมื่อกี้ความไรเนี่ย
อีกจะความสามความ
นี่เขียวๆเลย
ป๊าดอีกตั้งยาวตัวนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ อีกตั้งยาวครับ
ฟังเรื่องทำหมดฟังนะผม
ยังครับไปบนทางคนเฮา
เปลี่ยนคนอีกแล้ว
อ๋อ
ปะกึมควมหวยไปย่างทั้งปุ่นเฮา
<laughs> ปรับอารมณ์กัน
ตามมาตามมา โอ้ยหิวข้าวเด้อกูเดี๋ยวนี้ กินข้าวก่อนบ่ ยังไปต่อ
ปากึมขวมห้วยไปย่างทั้งพุ่นเฮา
เอาฮอดบ่มันแตนยางสบายสบายแล้วสิยางพร้อมน้ำบัดนี้
โอ้ยข้างหน้าน่ะมันไปบ่ได้เด้บักห่ามึง
เอาซาหยังล่ะ
มึงก็ย่างไปซ่อมบางที่ใกล้ๆนั่น
โอ้ยทางหนังมันไปบ่ได้เด้อบักฮาม
โอ้ยทั้งนาน่ะมัน โอ้ยทั้งนาน่ะมันไปบ่ได้ <laughs> โอ้ยทั้งนาน่ะมันไปบ่ได้เด้อบักห่ามึง
มึงก็ย่างไปส่องมันติล่ะ
มึงก็ย่างไปซองมึงติล่ะ เว้ย
สิยางพร้อมน้ำบัดนี้
โอ้ยทางหน้าน่ะมันไปบ่ได้เด้อบักห่ามึง
เอาซาหยังล่ะ
มึงก็ย่างไปซองมึงติล่ะ
ไป
เฮ้ย
โอ้โหหน้าผาตัวนี้
เออ
<laughs> บ่แม่นหน้าผา
มึงสิย่างต่อมึงก็ไปติล่ะ
เวเว
อืม
<laughs>
หน้าผาตัวนี้
เออผมสิย่างต่อมึงก็ไปติล่ะ มึงได้ยินเสียงซ่าซ่าบ่อยู่ข้างหน้านั่น
อืม
คันมึงสิย่างต่อมึงก็ไปติล่ะ มึงได้ยินเสียงบ่ซ่าซ่าอยู่ทางหน้าหั่น มันเป็นเหว ระวังตกเหวเด้
หิว <laughs>
หน้าผาตัวนี้
คันมึงสิย่างต่อมึงก็ไปติล่ะมึงได้ยินเสียงบ่ซ่าซ่าอยู่ทางหน้า
นั่นล่ะน้ำตกห้วยแคนตกลงทางใต้หันก็เป็นปากห้วยสารแล้วมาจากห้วยทรายพุ่น
นั่นล่ะน้ำตกห้วยแคน เดี๋ยว
นั่นละน้ำตกห้วยแค้น ตกลงไปทางใต้นั่นก็เป็นปากห้วยสาร
สารแล้วมาจากห้วยทรายพุ่นไหลไปเขาดอนแคนผ่านหน้าพญาหารแล้วก็ลงกุดแคน
ไหลมาแต่ห้วยทรายพุ่น
ไหลมาแต่ห้วยทรายพุ่น หยังก็พามาหยังก็
ไหลไปเขาดอนแคนผ่านหน้าพญาหารแล้วก็ลงกุดแคน
ไหลไปเขาดอนแคน
ไหลไปเข้าดอนแค้น
ผ่านหน้า
พาหน้าผ่านบ่
ผ่าน
ผ่านหน้าผู้ใหญ่หารแล้วก็ไปพุ่น
ผ่านหน้าผู้ใหญ่หาแล้วก็ไปลงกุดแคน
ผ่านหน้าผู้ใหญ่หารแล้วก็ไปลงกุดแค้น หม่องบักจืดมันไหลเป็นล่ะ
นั่นล่ะ
นั่นละน้ำตกห้วยแคน ตกลงไปทางใต้นั่นก็เป็นปากห้วยสาร ไหลมาแต่ห้วยทรายพุ้น ไหลไปเข้าดอนแคน ผ่านนาผู้ใหญ่หานแล้วก็ไปพุ้น ผ่านนาผู้ใหญ่หานแล้วก็ไปลงกุดแคน กูยินเสียงบ่ซ่าซ่าอยู่ทางหน้า นั่นละน้ำตกห้วยแคน ตกลงไปทางใต้นั่นก็เป็นปากห้วยสาร ไหลมาแต่ห้วยทรายพุ้น ไหลไปเข้าดอนแคน ผ่านนาผู้ใหญ่หานแล้วก็ไปลงกุดแคน
โอ้ย บ่มาได้ยินแต่แคนแคนเนาะ แสดงว่ากุดแคนนี่ไหลไปแต่พี้วะ
แม่น
เอา แล้วห้วยเทิงพุ้นเด้
อันนั้นห้วยน้อยตั๊ว ไหลมาแต่ภูผาแดงพุ้น
แม่น
แม่น อันนั้นห้วยน้อยตั๊ว ไหลมาแต่ภูผาแดงพุ้น